ทันทีที่หญิงสาวเหนี่ยวไก กระสุนกลับพุ่งออกจากด้านหลังของปืน แทนที่จะเป็นจากลำกล้อง ทะลุเข้าที่ไหล่ของชายคนนั้น เขายืนนิ่งงันด้วยความงุนงง ไม่เข้าใจว่ากระสุนมาจากไหน หญิงสาวรีบแก้ตัวว่าเธอแค่ทดสอบปืนของเขาเท่านั้น ทว่าชายผู้ชาญฉลาดได้ออกแบบปืนกระบอกนี้ให้ยิงนัดแรกย้อนกลับ เพื่อป้องกันคนที่คิดจะหักหลัง ชายคนนั้นรีบวิ่งไปหยิบชุดปฐมพยาบาลเพื่อห้ามเลือด แต่หญิงสาวคว้าโอกาสนั้น พลิกปืนกลับแล้วยิงอีกครั้ง คราวนี้กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องตรงๆ ทะลุเข้าที่ไหล่อีกข้างของเขา หญิงสาวยืนนิ่งมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชายคนนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเยือก ปืนกระบอกนี้มันยิงนัดแรกถอยหลัง ก่อนจะยิงไปข้างหน้า เธอพูดไม่ออกได้แต่เดินหนีเข้าห้องน้ำยกฝาชักโครกขึ้น แล้วโทรหาเจ้านายอย่างลับๆ แต่ไม่ทันขาดคำ ชายคนนั้นก็เปิดประตูเข้ามา หญิงสาวตกใจ กดชักโครกปิดหน้าจอในทันที เขามองเธอนิ่ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบว่า อย่าทดลองกับปืนอีก ไม่งั้นคราวหน้า คุณจะไม่รอดคำพูดยังไม่ทันจบดี เธอก็โกรธจัด เหนี่ยวไกปืนยิงขึ้นเพดานอย่างไม่ยั้ง และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด